ครับสวัสดีครับเหตุผลเหนือชีวิตนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่กทมนะครับ และตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็เป็น แมนชั่นแห่งหนึ่งนะครับ ที่ดูแล้วไปดูไปก็ดูเงียบสงบนะครับ เป็นที่พักราคาประหยัดนะครับ ที่อยู่ ใกล้กับบริเวณสถานีขนส่งหมอชิดสองมากที่สุดนะครับ ที่เราจะเห็นเราให้ดูบรรยากาศนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นเป็นทางด่วนยกระดับนะครับ ในกทมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนก่อสร้างนะครับ แล้วที่ถัดไปจาก ทางยกระดับตรงนี้ก็จะเป็นสถานีขนส่งหมอชิดนะครับ อยู่ห่างจากที่นี่ก็ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับ เอาตรงนี้เดี๋ยวให้ดูครับ หนุ่มๆชาวกะเหรี่ยงครับ เตะตะกร้อครับที่กทมครับผม เดี๋ยวสักครู่ผมจะลงไปเล่นด้วยนะครับ เมื่อกี้ผม ขอน้องเขาบอก ผมจะลงไปเตะตะกร้อด้วยนะครับ <laughs> หน้าตาหล่อเหลาทั้งนั้นนะครับผม <laughs> น้องเป็นเมื่อกี้ผมถามว่าเป็นพม่าใช่ไหมเขาบอกว่าเขาเป็นกะเหรี่ยงนะครับผม เล่นตะกร้อ ในกทมนะครับ ตรงนี้เป็น บริเวณที่พักในกทมนะครับ แมนชั่นที่ผมพักอยู่นะครับ ก็น้องๆก็คงเป็นคนงานที่นี่ครับ แล้วก็เนี่ยครับ หลังจากเลิกงานแล้วก็เตะตะกร้อนะครับ ก็ฝีมือดีนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะลงไปเล่นด้วยนะครับ ผมก็เล่น ผมก็เตะตะกร้อไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ <laughs> นะครับผม น้องเป็นกะเหรี่ยงนะครับ แล้วหลังจากที่ผมพักคืนนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปทำธุระเสร็จแล้วผมก็ จะถือโอกาส ไปยังสถานที่ต่างๆในกทมนะครับ แล้วก็ มีสถานที่ใดน่าสนใจแล้วผมก็จะเก็บบรรยากาศ เอามาลงให้ดูเหมือนเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ กับการเดินทาง มากทมแล้วก็ ที่พักราคาประหยัดสุดคุ้มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ แนะนำวิธีการเข้ามาในกทมแล้วเรา ไปยังสถานที่ต่างๆในกทมโดยที่เราไม่ต้องง้อแท็กซี่นะครับ เราจะไปยังไงทำยังไง เดี๋ยวผมจะ เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามครับเหตุผลในชีวิตครับ